เจ้าพ่อ
ค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
บุญเดือน 7เนี่ยค่ะคุณพ่อ
เดือน 7เดือน 6บุญบั้งไฟ เดือน 7บุญสัพพะ
บุญสภานี่มีครูบ้านเนาะ
บุญสัพพะคือเอาบุญคุ้มบุญบาทเท่าแหละครับ
ค่ะบุญเดือน 8
เดือน 8บุญ เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
เดือน 9บุญเข้าประดับดิน
ค่ะ
เดือน 10บุญเข้าสาก
ค่ะ เดือน 11
เดือน 11
ออกพรรษา
เดี๋ยวคิดไม่ออกแล้ว
ออกพรรษา
วันออกพรรษา
เข้าแล้วก็ออก
เดือน 12 บุญกฐินบุญร้อย
ลอยกระทง
บุญกฐินเนาะ ครับ
เดือน 11ที่ออกพรรษาแล้วก็กฐิน
ครับ
แล้วก็บุญเดือน 12นี่ลอยกระทง
บุญร้อยกระทง
ค่ะ
แมน จะเจอมาเถ่าอาจารย์เอ้ย ครับร้อยเอ็ดเท่ากับ เป็น จังหวัดที่เป็นเมืองรอง ตอนนี้จะขึ้นเป็นจังหวัดเมืองท่องเที่ยวแล้วครับ
ค่ะ
และจังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดเป็นเมืองเก่าครับ ประเทศไทยมีทั้งหมด36เมือง ร้อยเอ็ดเท่าเป็นเมืองที่60เป็นเมืองที่33
โอ้
เขตเมืองเก่ามีเนื้อที่3 ตาราง กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ในคูเมืองข้างในเนี่ยเป็นเขตเมืองเก่า ครับ
เอาต้นนี้เพิ่นมาจะใส่ค่ะขึ้นหารัก
ครับ
ต้นนี้เพิ่นมาจะใส่เนาะ <laughs> จะได้ประกาศเถอะ
ครับขอบคุณครับ เมื่อคืนนี่หนาวหนาวครับเมื่อนี้ก็
เดี๋ยวออกกำลังกาย
ครับเข้าฤดูหนาวแล้วเอาอีพอเจ้ามาแล้ว
เอามาเรื่อยๆครับพี่น้องมาเรื่อยๆเอาสายบุญสายบุญ เอาอยู่หน้าปลาล่ำนี่ไม่งอดหลายเนาะตอดพี่น้องไปเบิดโลด โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ครับ ถ้าแห่เรียบร้อยขึ้นไปถวายเลยนะครับ ต้นกัณฑ์จอบกัณฑ์หลอน ครับไปถวายเลยพี่น้องไปถวายเลย ครับขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน
พี่น้องครับอีก30 นาทีหมอลำก็จะเริ่มแสดงแล้วนะครับ วันนี้สาวน้อย
ขออนุโมทนาบุญค่ะต่อยอดโดย
ครับ
คุณอิสรารักพุทธาค่ะพร้อมครอบครัว100 บาทค่ะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เอาขอบคุณครับ หมดไปเนาะต้นเงินนี่เนาะ ว่าเอามานะครับเด้อจะน้อยบ่ล่ำขึ้นนี่ โมโหจักว่าเสียงผู้ใดเด้อบัดนี้
หมอลำสิแสดงเวลา3 ทุ่มตรงค่ะ
3 ทุ่มครับปกติ ผู้ใดว่างแล้วก็หาจับจองที่นั่งนะครับ ครับต้นกัณฑ์หลอนได้ยินอยู่ไสฟ้าวมานะครับเด้อ จักหน่อย
หมอลำสิขึ้นฮ้านแล้ว
หมอลำสิขึ้นฮ้านแล้ว
แม่นค่ะ หมอลำสิแสดง 3 ทุ่มตรง 21 นาฬิกานะคะ และกะหลวงพ่อหลวงพี่กะสิกลับวัดเวลา 4 ทุ่มเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิปิด 4 ทุ่มค่ะ ประตูวัดสิปิด หลวงพ่อหลวงพี่สิเข้าวัดบ่ได้นะคะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นกะขออนุญาตบาดคำฟ้าวมานะคะ สิบ่ทันหลวงพ่อหลวงพี่ในการถวายต้นกัณฑ์จอบกัณฑ์หลอนนะคะ
ครับ มาช้าบ่ได้ฟังหมอลำเด้ ครับพี่น้องครับ ไปหาเบิ่งโลดเมืองไหนสิม่วนเท่าเมืองร้อยเอ็ด บ่มีครับ